ควรกำหนดจำนวนเงินที่ให้พนักงานขอเบิกเงิน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเท่าไหร่ กิจการควรประกาศเป็นระเบียบปฏิบัติเกี่ยวกับการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางดังนี้ บริการวินมอเตอร์ไซค์โดยกำหนดอัตราในการเบิกจ่าย ซึ่งหากผู้ประกอบการไม่ทราบว่าควรจะกำหนดอัตราอย่างไร สามารถอาจอ้างอิงได้จากกฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าจ้างบรรทุกคนโดยสารสำหรับรถจักรยานยนต์สาธารณะพุทธศักราช 2559 บริการรถแท็กซี่รถไฟฟ้ารถตู้หรือรถรับจ้างประจำทางสาธารณะ โดยกำหนดให้เบิกจ่ายตามที่จ่ายจริง รถยนต์ส่วนตัวค่าน้ำมันหากกิจการจ่ายไม่เกินกว่าที่อัตราสูงสุด ที่ราชการกำหนดไว้จะไม่ถือเป็นเงินได้ของพนักงาน โดยอัตราที่ราชการกำหนดไว้ในการเบิกค่าใช้จ่ายรถยนต์คือ 4 บาท ต่อกิโลเมตร และ 2 บาท ต่อกิโลเมตร สำหรับรถจักรยานยนต์แต่หากกิจการจ่ายค่าน้ำมันเกินกว่าอัตราที่กำหนดค่าน้ำมัน ส่วนที่เกินอาจถูกประเมินให้ถือเป็นเงินได้ของพนักงานในส่วนใบรับเงินค่าผ่านทางพิเศษ ไม่มีกฎหมายกำหนดอัตราสูงสุด ที่กิจการมีสิทธิ์จ่ายแนะนำให้ผู้ประกอบการใช้ดุลยพินิจตามความเหมาะสมในการจ่าย โดยพิจารณาค่าผ่านทางพิเศษที่ขอเบิกกับความสอดคล้องของเส้นทางที่พนักงานเดินทางไปปฏิบัติงานภายนอกสถานที่
รับทำบัญชีร้านค้า TikTok Shopee Lazada พร้อมของแถมสุดพิเศษมูลค่ากว่า 10,000 บาท แถมเอกสารบัญชีและภาษี แถมตัวอย่างสัญญาธุรกิจ แถมคู่มือแอดมินและงานเอกสาร รวมทุกรายการปกติ 15,000 บาท เหลือเพียง 6,590 บาท รับจดทะเบียนบริษัทรวมค่าธรรมเนียมของกรมพัฒน์พร้อมของแถมสุดพิเศษมูลค่ากว่า 35,000 บาท แถมโปรแกรมแพ็กเกจสูงสุดมูลค่า 12,500 บาท แถมคอร์สสอนวางระบบบัญชีมูลค่า 14,500 บาท ชุดเอกสารบริษัทจัดตั้งครบเซตมูลค่า 8,000 บาท รวมทุกรายการราคาปกติ 35,000 บาท ราคาเพียง 15,000 บาท